ลองหลับตาแล้วนึกภาพดู กระดาษเก่าแผ่นหนึ่ง วางอยู่บนโต๊ะไม้ยาวในห้องประชุมทหารอาณานิคม เส้นหมึกบางเส้น ลาดผ่านภูเขา แม่น้ำ หมู่บ้าน เส้นนั้นไม่ใช่เส้นปกติ เส้นนั้นคือเส้นที่จะบอกว่า ใครครองที่ดิน ใครครองผู้คน และใครถูกผลักออกไปจากบ้านเกิด นี่ไม่ใช่เรื่องของแผนที่ธรรมดา แต่คือจุดเริ่มของความขัดแย้งไทยกับกัมพูชาที่ลากยาวนับร้อยปี ฝรั่งเศสเข้ามาในอินโดจีน เข้าครองกัมพูชา ลาว และเวียดนาม การขีดเส้นบนกระดาษจึงไม่ใช่เพื่อความถูกต้องทางภูมิศาสตร์ แต่เพื่อผลประโยชน์ของผู้ครองอาณานิคม สยามในเวลานั้นต้องเจรจาอย่างหนัก ฝรั่งเศสกดดันให้สละดินแดน แลกกับการยอมรับเส้นเขตแดนใหม่ ปี 1907 ฝรั่งเศสส่งมอบแผนที่ที่เรียกกันภายหลังว่า แผนที่ภาคผนวกหนึ่ง บนแผนที่นั้น เส้นแบ่งเขตถูกลากเอียงเข้าไปในฝั่งไทยหลายพื้นที่ รวมทั้งบริเวณภูเขาดงรักที่มีปราสาทหินโบราณตั้งอยู่ ปัญหาคือ ไทยไม่เคยลงนามยอมรับเส้นที่ฝรั่งเศสลาก ไทยเชื่อว่าเส้นเขตแดนต้องยึดสันปันน้ำตามสัญญาเดิม ไม่ใช่เส้นบนแผนที่ที่จัดทำฝ่ายเดียว เมื่อถึงช่วงเวลาต้องใช้แผนที่จริง ฝรั่งเศสกับกัมพูชา กลับอ้างว่าไทยรับรู้และยอมรับแล้ว ทั้งที่ไทยไม่เคยให้การรับรองอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร ความขัดแย้งนี้ฝังรากตั้งแต่นั้น เส้นหมึกบางๆ กลายเป็นชนวนให้เกิดการเผชิญหน้าหลายครั้งตลอดศตวรรษต่อมา ลองคิดดูว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นจะรู้สึกอย่างไร เช้าวันหนึ่ง ตื่นมาแล้วถูกบอกว่าบ้านของตนไม่ใช่ประเทศไทยอีกต่อไป ทั้งที่พูดภาษาไทย ใช้ชีวิตแบบไทย แต่ถูกบังคับให้ขึ้นทะเบียนกับอีกประเทศหนึ่ง ความรู้สึกสูญเสียไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล แต่คือความเจ็บลึกของคนที่อยู่ตรงเส้นเขตแดน ฝรั่งเศสลากเส้นเพื่อผลประโยชน์ของตน ทว่าเส้นนั้นยังตามหลอกหลอนคนรุ่นหลังจนถึงปัจจุบัน นี่คือปัญหาที่ไม่เคยหายไป แม้ผ่านการเจรจาหลายครั้ง ผ่านการตัดสินของศาลโลก แต่ไฟก็ยังไม่ดับ คนรุ่นใหม่จำนวนมาก ไม่รู้ว่าแผนที่แผ่นเดียว สามารถพลิกประวัติศาสตร์ได้ขนาดนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะทุกครั้งที่มีเหตุปะทะชายแดน เสียงปืนที่ดังขึ้น คือผลพวงของเส้นหมึกบนแผนที่เก่ากว่า100 ปี ในตอนนี้เราเพิ่งปูพื้นให้เห็นต้นกำเนิด ว่าทำไมไทยกับกัมพูชาถึงไม่มีวันมองเส้นเดียวกันเหมือนกัน แต่เรื่องยังไม่จบ เส้นหมึกที่ลากด้วยเจตนาฝรั่ง ยังพาไปสู่ความขัดแย้งหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม และในตอนถัดไป เราจะตามไปดูว่าฝรั่งเศสลากเส้นนั้นอย่างไรทำไมไทยจึงไม่ยอมรับ แล้วเหตุใดเส้นนี้กลับถูกใช้เป็นข้ออ้าง ในการเอาที่ดินและโบราณสถานที่กลายเป็นสมรภูมิในเวลาต่อมา อย่าหยุดฟังกลางทาง เพราะคุณกำลังจะเห็นภาพเต็มของเส้นหมึกที่ไม่เคยหายไปจากประวัติศาสตร์พรมแดนไทยกัมพูชา ลองนึกภาพห้องทำงานของเจ้าหน้าที่อาณานิคมในพนมเปญ แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่าง ฝุ่นปลิวในอากาศ กระดาษแผ่นใหญ่ถูกกางบนโต๊ะ เส้นหมึกที่ลากไม่ได้อ้างอิงจากภูเขาหรือสันปันน้ำ แต่ถูกลากตามความต้องการของผู้มีอำนาจ ฝรั่งเศสจัดทำแผนที่ภาคผนวกหนึ่งขึ้นมาในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 20 โดยอ้างว่าเป็นการจัดทำตามข้อตกลงปี 1904 ระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ที่กำหนดว่าเส้นเขตแดนต้องยึดสันปันน้ำเป็นหลัก ทว่าผลลัพธ์บนแผนที่กลับไม่ตรงกับสัญญา เส้นถูกขยับลงมาในฝั่งไทย หลายพื้นที่ที่คนไทยอยู่อาศัยมาตลอด ถูกลากให้กลายเป็นเขตของกัมพูชาในอาณัติฝรั่งเศส รวมทั้งบริเวณภูเขาดงรัก ที่ตั้งของปราสาทหินพระวิหาร ไทยไม่เคยให้การรับรองเส้นนั้น กระทรวงการต่างประเทศเวลานั้นเก็บเงียบ ไม่ยอมประทับตรายอมรับ ฝ่ายฝรั่งเศสรู้ดีว่าแผนที่นี้มีข้อโต้แย้ง แต่กลับส่งแจกจ่ายให้หน่วยงานต่างๆ ของตน ใช้เป็นเอกสารอ้างอิง ช่องว่างนี้เองที่เป็นกับดัก เมื่อเวลาผ่านไป ฝรั่งเศสและกัมพูชาใช้แผนที่นี้ในการอ้างสิทธิ์ ขณะที่ไทยยืนยันว่ามีสัญญาระหว่างประเทศรองรับชัด ว่าต้องยึดสันปันน้ำ ในทางภูมิศาสตร์ เส้นสันปันน้ำคือแนวสันเขาที่น้ำจากภูเขาไหลแยกไปคนละทาง นี่คือหลักที่ประเทศต่างๆ ทั่วภูมิภาคยอมรับ แต่ฝรั่งเศสกลับลากเส้นเลี่ยงสันเขา เพื่อดึงพื้นที่ราบและโบราณสถานเข้าฝั่งกัมพูชา จินตนาการภาพคนในหมู่บ้านที่ตื่นขึ้นมา แล้วถูกบอกว่าที่ดินที่พวกเขาอาศัยอยู่นับร้อยปี ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอีกต่อไป มันคือความรู้สึกสูญเสียที่ไม่มีใครชดเชยได้ ความขัดแย้งไม่ได้หยุดแค่การตีความแผนที่ ต่างฝ่ายต่างเก็บเอกสารเพื่อรอวันหยิบขึ้นมาใช้เป็นอาวุธทางการเมือง ไทยยืนยันว่าสัญญาปี 1904 และ 1907 คือหลักฐานที่แท้จริง เส้นต้องตามสันปันน้ำ ไม่ใช่เส้นที่ฝรั่งเศสจัดทำฝ่ายเดียว กัมพูชาในสมัยหลังประกาศว่าแผนที่ภาคผนวกหนึ่งคือเครื่องยืนยันสิทธิ์ และชี้ว่าไทยเคยใช้แผนที่นี้เองในบางโอกาส เช่น การสอนภูมิศาสตร์ในโรงเรียน หรือการพิมพ์ในหนังสือราชการ ตรงนี้เองที่ทำให้เรื่องยุ่งยากขึ้น เพราะแม้รัฐบาลไทยไม่เคยลงนามรับรอง แต่เมื่อมีการใช้แผนที่นั้นในเอกสารไทยบางส่วน ฝรั่งเศสและกัมพูชาจึงอ้างว่าไทยยอมรับโดยปริยาย นี่คือจุดที่ไทยเสียเปรียบ เพราะในกฎหมายระหว่างประเทศ การกระทำที่สอดคล้องกับเอกสาร แม้ไม่ได้ลงนาม ก็ถูกตีความได้ว่าเป็นการยอมรับ ผลที่ตามมาคือ เมื่อมีข้อพิพาท กัมพูชามีหลักฐานที่อ้างได้ง่ายกว่า ไทยจึงถูกกดดันให้ตกอยู่ในสถานะป้องกันตัวตลอด ลองฟังตรงนี้แล้วถามตัวเองว่า การปล่อยให้ฝรั่งเศสลากเส้นฝ่ายเดียว คือความประมาท หรือคือการจำใจภายใต้แรงกดดันมหาอำนาจ สิ่งที่เห็นชัดคือ เส้นหมึกในแผนที่ภาคผนวกหนึ่งได้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง ที่ฝังอยู่ในความสัมพันธ์สองประเทศไม่หาย เส้นที่ควรจะเป็นแค่เส้นเทคนิคทางภูมิศาสตร์ กลับกลายเป็นชนวนที่ก่อผลร้ายต่อเนื่อง ทั้งการสูญเสียดินแดน ความไม่ไว้วางใจ และบรรยากาศการเมืองที่ร้อนแรงทุกครั้งที่ประเด็นนี้ถูกหยิบขึ้นมา ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมไทยไม่ยอมรับเส้นนั้น และทำไมกัมพูชาถึงยกมันเป็นอาวุธหลัก แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะเส้นหมึกบนแผนที่ภาคผนวกหนึ่งไม่เพียงลากผ่านภูเขาและป่า มันยังลากผ่านหัวใจคนไทยทั้งประเทศ ในตอนหน้าเราจะเดินเข้าสู่ปราสาทหินพระวิหาร ที่กลายเป็นเวทีการต่อสู้ทั้งในสนามการทูตและสนามศาลโลก จากมรดกโบราณที่ควรเป็นสมบัติร่วมของมนุษย์ ปราสาทพระวิหารถูกเปลี่ยนให้เป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ทางอำนาจ อย่าหยุดฟังกลางคัน เพราะเส้นหมึกบนกระดาษกำลังจะกลายเป็นไฟจริง ในสมรภูมิที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ลองนึกภาพปราสาทหินที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง เงียบสงบท่ามกลางป่าใหญ่ ผนังหินแกะสลักเทพเจ้าและตำนานโบราณ แต่แล้วบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์กลับกลายเป็นสนามต่อสู้ทางการเมืองและการทหาร ปราสาทพระวิหารไม่ได้เป็นเพียงศาสนสถานโบราณ มันคือหัวใจของข้อพิพาทที่ไทยกับกัมพูชาต่างยึดถือว่าเป็นของตนเอง เรื่องนี้ปะทุขึ้นหนักเมื่อกัมพูชานำคดีขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในปี 2502 ไทยยืนยันว่าปราสาทตั้งอยู่บนสันปันน้ำจึงอยู่ในเขตไทย ขณะที่กัมพูชาอ้างแผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่ฝรั่งเศสจัดทำฝ่ายเดียวว่าปราสาทอยู่ในดินแดนกัมพูชา ศาลโลกใช้เวลาพิจารณาหลายปีก่อนจะมีคำตัดสินในปี 2505 ผลออกมาคือ ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา ไทยต้องถอนทหารและเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่บริเวณตัวปราสาท เสียงวิจารณ์ดังขึ้นทันทีในสังคมไทย หลายคนรู้สึกว่าถูกยึดดินแดน ถูกเอาเปรียบ และไม่ยอมรับคำตัดสินนั้นในใจ อย่างไรก็ตาม ศาลโลกตัดสินเพียงตัวปราสาท ไม่ได้ชี้ขาดพื้นที่โดยรอบ เส้นทางขึ้นปราสาทจากฝั่งไทยยังอยู่ในเขตไทย ความคลุมเครือนี้เองที่ทำให้ความขัดแย้งไม่จบ กัมพูชานำคำตัดสินมาใช้เป็นเครื่องยืนยันสิทธิ์ที่ในเวทีนานาชาติ ส่วนไทยแม้ปฏิบัติตาม แต่ก็ไม่ยกเลิกความเชื่อว่าปราสาทอยู่บนแผ่นดินตนเอง ภาพที่เกิดขึ้นคือความตึงเครียดสะสม การท่องเที่ยวไม่มั่นคง การทหารต้องคุมเข้มตลอดแนวชายแดน และทุกครั้งที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา การเมืองทั้งสองประเทศก็สั่นสะเทือนทันที ลองจินตนาการบรรยากาศในหมู่บ้านชายแดน ชาวบ้านต้องอยู่กับความไม่แน่นอน วันหนึ่งพื้นที่ถูกประกาศให้เป็นเขตทหาร อีกวันหนึ่งกลับถูกชี้ว่าเป็นเขตของอีกประเทศหนึ่ง ชีวิตคนในพื้นที่จึงกลายเป็นตัวประกันของข้อพิพาททางกฎหมาย เรื่องไม่จบแค่ปี 2505 เมื่อถึงปี 2551 กัมพูชานำปราสาทพระวิหารเข้าสู่บัญชีมรดกโลกขององค์การยูเนสโก การเคลื่อนไหวนี้จุดกระแสชาตินิยมในไทยอย่างรุนแรง หลายฝ่ายมองว่ากัมพูชากำลังขยายสิทธิไปสู่พื้นที่รอบปราสาท การปะทะด้วยอาวุธเกิดขึ้นหลายครั้งในช่วงปี 2551 ถึง 2554 เสียงปืนและเสียงระเบิดดังขึ้นบนเขาพระวิหารที่เคยสงบ เลือดของทหารและชาวบ้านต้องแลกกับเส้นหมึกที่ยังไม่หายไปจากกระดาษเก่า ความสูญเสียครั้งนั้นทำให้คนไทยจำนวนมาก เริ่มหันมาทบทวนว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงข้อพิพาททางกฎหมาย แต่เป็นเรื่องชีวิตของคนที่อยู่ชายแดน ตรงนี้เองที่กลายเป็นจุดหักเห เพราะคำตัดสินปี 2005 ไม่ได้ทำให้เรื่องจบ แต่กลับทิ้งรอยร้าวที่ถูกใช้ซ้ำในทุกยุคการเมือง ในปี 2556 กัมพูชากลับไปที่ศาลโลกอีกครั้ง ขอให้ศาลตีความเพิ่มเติมเพื่อยืนยันสิทธิในพื้นที่รอบปราสาท ศาลตัดสินว่าพื้นที่ใกล้ตัวปราสาทต้องเป็นของกัมพูชา การตัดสินรอบสองนี้ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกสูญเสียในสังคมไทย ลองคิดดูว่าคนไทยรุ่นหลังที่ไม่เคยรู้จักแผนที่ฝรั่งเศส กลับต้องมาแบกรับผลจากเส้นหมึกนั้นอีกครั้ง นี่คือแรงสั่นสะเทือนที่สะท้อนชัดว่า ข้อพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหารไม่ได้เป็นการถกเถียงทางกฎหมาย แต่มันคือรอยแผลทางจิตใจของคนทั้งสองประเทศ เมื่อปราสาทหินที่ควรเป็นสมบัติร่วมของมนุษยชาติกลายเป็นสมรภูมิ เราควรถามตัวเองว่า ใครได้ประโยชน์จากความขัดแย้งนี้ ใครคือผู้สูญเสีย และเราจะเดินต่ออย่างไร ในตอนนี้คุณได้เห็นแล้วว่าคำตัดสินของศาลโลกไม่ได้ปิดเรื่อง หากแต่เปิดบาดแผลใหม่ และทำให้พื้นที่รอบปราสาทเป็นเชื้อไฟต่อเนื่อง ในตอนหน้าเราจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่เสียงปืนดังขึ้น เพราะเส้นหมึกบนแผนที่ การปะทะที่พรากชีวิต และความจริงที่ถูกบังคับให้เผชิญโดยคนที่ไม่ได้เลือกเอง อย่าหยุดฟัง เพราะเรื่องราวกำลังพาคุณเข้าใกล้ภาพจริงของไฟชายแดนที่ยังคุกรุ่นจนถึงปัจจุบัน
ตี 5ตราดตราด เสียงวิทยุสนามดังขึ้นติดติดกัน ผู้ใหญ่บ้านปลุกคนทั้งหมู่บ้านให้เก็บของจำเป็น เด็กวิ่งกอดกระเป๋านักเรียน ทหารผลักล้อเหล็กปืนครกไปที่เนินด้านหลัง ฉันอยากให้คุณอยู่ในฉากนั้นแล้วฟังให้จบ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เริ่มจากความเกลียดชังของคนธรรมดา มันเริ่มจากเส้นหมึกบนแผนที่
แผนที่ภาคผนวกหนึ่งที่ฝรั่งเศสจัดทำยังคงวนกลับมาทุกยุค เมื่อฝ่ายหนึ่งยึดสันปันน้ำ อีกฝ่ายชูแผ่นกระดาษ บางวันทหารทั้งสองฝ่ายยืนมองกันในระยะ100 เมตร ต่างถือเอกสารคนละชุด เส้นเขตในกระดาษไม่ตรงกับสันเขาตรงหน้า ขณะเดียวกัน สื่อปลุกอารมณ์ในเมืองให้เดือดขึ้นไปอีก ระยะนี้เองที่เสียงปืนมักดัง ปี 2551 กัมพูชาผลักดันการขึ้นทะเบียนมรดกขององค์การยูเนสโก ให้รวมตัวปราสาทพระวิหาร กระแสชาตินิยมในไทยพุ่งสูง การเมืองในกรุงเทพพลิกไปมา การเจรจาชะงัก จุดเฝ้าระวังหลายจุดมีทหารเพิ่มขึ้น ผามออีแดง ช่องสงำ ช่องจอม กลายเป็นจุดที่ชาวบ้านจดจำ เพราะทุกครั้งที่มีกำลังเข้าสับเปลี่ยน ร้านค้าต้องปิด ด่านต้องหยุด ปี 2552 ถึง 2554 เหตุปะทะเกิดขึ้นหลายระลอก บางครั้งเริ่มจากการสร้างที่พักทหาร บางครั้งเริ่มจากการลาดตระเวนที่อ่านพิกัดไม่ตรง มุมยิงจากสันเขาไปยังพื้นที่ต่ำ ทำให้เสียงดังสะท้อนข้ามฝั่ง ชาวบ้านฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาต้องอพยพพร้อมกัน โรงเรียนหยุดทันที รถพยาบาลวิ่งรับคนเจ็บจากสะเก็ดระเบิด ทว่าในเมืองยังเถียงกันเรื่องแผนที่บนหน้าจอ ภาพรวมเชิงพื้นที่เข้าใจไม่ยาก หากคุณวางแผนที่ภูมิประเทศแล้ว มองแนวสันเขาดงรัก เส้นสันปันน้ำคือตัวกำกับสายธาร หลักเกณฑ์นี้อยู่ในสัญญาเก่า ไทยย้ำเสมอให้ยึดแนวนี้ ส่วนเอกสารที่ฝรั่งเศสพิมพ์แจกในอดีต วาดเส้นต่ำลงมา กดพื้นที่ใกล้ฐานปราสาทให้เข้าไปอยู่ฝั่งกัมพูชา เมื่อสองชุดข้อมูลชนกัน คำสั่งทางยุทธการก็แปลไปคนละทิศ การยืนยันทับซ้อนจากทั้งสองฝ่าย ก่อตัวเป็นความตึงที่ขยายสู่แนวปืน การข่าวในพื้นที่มีวัฏจักรชัด ข่าวลือเกิดเร็วกว่าเอกสารทางการ คลิปเสียงระเบิดถูกตัดต่อวนขึ้นหน้าเพจ รูปเก่าถูกส่งใหม่พร้อมข้อความเย้ายุ คุณรับมือได้ หากยึดหลักง่ายๆ หยุดมิ้วก่อนกดแชร์ หายใจลึก3ครั้ง ตั้งหลักด้วยข้อมูลเวลา สถานที่ แหล่งออกข่าว แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะส่งต่อหรือไม่ ชีวิตคนในพื้นที่รับผลจากการแชร์แบบไม่ตรวจ ตรวจให้ครบก่อนทุกครั้ง ฉันอยากวางภาพให้คุณเห็นเส้นชี้เป้าแบบภาคสนาม เวลามีเหตุชายแดน ให้ไล่ดู 6 ช่องนี้ 1. ตำแหน่งพิกัดที่หน่วยงานทั้งสองฝ่ายระบุอยู่ตรงกันหรือไม่ 2. ภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงวันนั้น มีควัน มีหลุมกระสุน หรือมีร่องรอยการขุดสนามเพลาะหรือไม่ 3. การเคลื่อนกำลังที่ด่านหลักเช่นช่องสงำ ช่องจอม มียานยนต์ล้อยาง และรถบรรทุกกระสุนเข้าออกมากผิดปกติหรือไม่ 4. โรงเรียนและโรงพยาบาลใกล้สุดหยุดหรือย้ายผู้ป่วยหรือไม่ 5. ถนนเลียบสันเขาถูกปิดหรือเปิดเฉพาะรถพยาบาล 6. ถ้อยแถลงจากกองทัพทั้งสองฝ่าย ใช้ถ้อยคำยกระดับหรือลดระดับ ถ้าใช้คำว่าป้องกันเหตุและยึดแนวเดิม ความเสี่ยงลดลง ถ้าระบุว่าถูกละเมิดพื้นที่ต่อเนื่อง ความเสี่ยงสูงขึ้นทำไมกระสุนจึงดังซ้ำ จุดตัดอยู่ที่ผลประโยชน์ทางการเมืองในกรุง การหยิบประเด็นชายแดนขึ้นมาใช้ สร้างมวลชนเกิดขึ้นเป็นช่วงๆ ฝ่ายที่ต้องการเสียงสนับสนุน ยกภาพทหารแนวหน้าเป็นโล่ ขณะที่ชาวบ้านต้องย้ายไปอยู่ศูนย์พักค้างคืนในวัด โรงครัวตั้งเรียงกัน เด็กเล็กถามหาหนังสือเรียน ภาพเหล่านี้หายไปจากหน้าจอหลังการเมืองคลี่คลาย เจ้าหน้าที่ภาคสนามต้องซ่อมโรงเรียนและฝายชะลอน้ำต่อไป เมื่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมีคำวินิจฉัยตีความปี 2556 ให้พื้นที่ใกล้ตัวปราสาทอยู่ภายใต้กัมพูชา กระบวนการลดระดับการปะทะค่อยๆเกิด แผงค้าบนทางขึ้นฝั่งไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งทว่าเส้นแนวรอบนอกยังมีจุดทับซ้อนอยู่ การตั้งหลักคิดจึงสำคัญ เราไม่ปล่อยให้ข่าวลวงลากไปสุดทาง เราไม่ทิ้งความปลอดภัยของคนพื้นที่ไว้ข้างหลัง เราไม่เอาอารมณ์เมืองไปกดภารกิจภาคสนาม สิ่งที่ไม่ค่อยถูกพูดคือ ความร่วมมือเงียบๆระหว่างทหารพื้นที่ ช่วงที่เสียงปืนเงียบลง มักเกิดจากการสื่อสารตรงของผู้บังคับหน่วยระดับหน้าแนว เขายืนบนสันเขาเดียวกัน เห็นหมู่บ้านเดียวกัน เห็นแปลงมันสำปะหลังและบ่อปลาของคนฝั่งตรงข้าม การตกลงย้ายจุดเฝ้าออกจากแนวลาดลง หรือการกำหนดเวลาลาดตระเวนไม่ให้ชนกัน ลดโอกาสเสี่ยงได้มากกว่าแถลงข่าวยืดเยื้อ การสร้างเส้นทางสื่อสารที่ไม่ผ่านอารมณ์เมืองจึงช่วยชีวิตได้จริง ฉันชวนคุณฝึกอ่านแผนที่แบบไม่ยุ่งยาก เปิดแผนที่ภูมิประเทศ มองเส้นชั้นความสูงที่อัดแน่นคือสันเขา เส้นที่ห่างกันคือพื้นราบ จดจุดทางขึ้นที่มนุษย์ใช้ได้ เช่น บันไดหิน ทางรถ การมีทางขึ้นเพียงด้านเดียวทำให้ฝ่ายที่คุมทางขึ้นถือเปรียบในระยะสั้น ส่วนระยะยาวใครคลุมสันเขาได้ยาวกว่า คนนั้นคุมการสังเกตการณ์คุณกลับไปดูพื้นที่จริงผ่านแผนที่ฟรีออนไลน์ได้ เลือกชั้นข้อมูลภูมิประเทศ แล้วเทียบภาพถ่ายล่าสุด คุณจะเห็นว่าจุดที่มีข่าวมักอยู่ใกล้ปากทางขึ้นหรือทางน้ำ ขณะเดียวกันฝึกฟังภาษาทางการจากทั้งสองฝ่าย ถ้อยคำที่ใช้ว่าละเมิดเส้นเขตหรือยึดแนวเดิมมีนัยต่างกัน คำว่าลดระดับและถอยกลับแนวเดิมคือสัญญาณคลี่คลาย ถ้อยคำที่วางเงื่อนไขเช่น หรือสิ่งปลูกสร้างหรือย้ายป้ายบอกเขต คือช่วงที่แรงเสียดทานอย่างสูง อ่านถ้อยคำให้ครบ อย่าตัดส่วนสำคัญทิ้ง แล้วใจจะนิ่งขึ้น ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่คนเมืองไม่ค่อยรับรู้ คือเส้นทางค้าขายชายแดนหยุดเมื่อไหร่ รายได้หมุนเวียนของครอบครัวชายแดนหายทันที การเปิดปิดด่าน1วันส่งผลเป็นลูกโซ่พ่อค้าไม่รับของแรงงานกลับบ้าน โรงสีไม่เดินเครื่อง การมองเรื่องนี้แบบตัวเลขช่วยให้เข้าใจค่าของความสงบ ชั่งน้ำหนักอารมณ์กับปากท้อง แล้วคุณจะไม่เผลอผลักดันถ้อยคำที่ทำให้พื้นที่ต้องล็อกดาวน์ทว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบด้วยการหลบหลีกการปะทะเท่านั้น เราต้องการเหตุซ้ำด้วยกติกาถาวร แนวทางปฏิบัติที่มองเห็นได้และตรวจสอบได้ เช่น จุดตรวจร่วมที่บันทึกภาพ 24 ชั่วโมง การนัดหมายลาดตระเวนแบบสลับเวลา การแจ้งเตือนงานก่อสร้างล่วงหน้า กติกาเหล่านี้ทำได้ในระดับพื้นที่ โดยไม่ต้องรอพิธีใหญ่ คันเหล็กๆช่วยลดโอกาสปะทะในช่วงข่าวร้อน ฉันขอฝากเครื่องมือจิตใจที่ใช้ได้ทันที เมื่อเจอข่าวชายแดน 1. หยุด หายใจเข้า 4 จังหวะ กลั้น 2 จังหวะ ผ่อนออก 6 จังหวะ ทำซ้ำ 3 รอบ 2. อ่านหัวข่าวแล้วปิดหน้าจอ 1 นาที ให้สมองปรับอารมณ์ 3. เปิดอ่านเนื้อใน หาเวลาสถานที่ แหล่งอ้างอิง และข้อความจากทั้งสองฝ่าย 4. เช็คภาพและเสียงว่าตรงวันและพื้นที่ไหม 5. ตัดสินใจจะส่งต่อหรือเก็บไว้ การฝึกแบบนี้การถูกลากอารมณ์ไปทำร้ายกันเอง ตอนนี้คุณเห็นภาพแล้วว่าเสียงปืนไม่ได้เริ่มในแนวป่า เสียงเริ่มจากห้องเล็กที่มีแผนที่สองฉบับบนโต๊ะเดียวกัน แล้วลามไปสู่คำสั่งภาคสนาม มุมมองของฉันชัด ทหารแนวหน้าและชาวบ้านไม่ได้ต้องการปะทะ เขาต้องการกลับบ้านให้ทันมื้อเย็น การเราอ่านข่าวอย่างมีสติ คือการช่วยให้เขากลับบ้านได้ง่ายขึ้น ตอนหน้าเราจะพาคุณข้ามเส้นไปยังทางออกที่จับต้องได้ แทนที่จะปล่อยให้เส้นหมึกเป็นกำแพง เราจะใช้มันเป็นจุดตั้งต้นความร่วมมือ การจัดการท่องเที่ยวร่วม แผนเศรษฐกิจชายแดน และพิพิธภัณฑ์ภาคสนามที่สองประเทศดูแลร่วมกัน เตรียมใจไว้ เราจะวางแนวทางปฏิบัติที่เริ่มได้ทันทีจากฝั่งประชาชนและท้องถิ่น แล้วค่อยเชื่อมสู่ระดับนโยบาย คุณพร้อมก้าวต่อไปกับฉันไหม
คุณลองหลับตาแล้วฟังเสียงลมบนสันเขาดงรัก ภาพตรงหน้ามีสองทางเลือก ทางแรกคือเส้นปืน เสียงระเบิด และการอพยพไม่รู้จบ ทางที่สองคือทางเดินไม้ที่ทอดยาวเชื่อมสองฝั่ง ให้คนไทยและกัมพูชาเดินสวนกันพร้อมรอยยิ้ม เส้นหมึกบนแผนที่เดียวกันจะกลายเป็นกำแพง หรือกลายเป็นสะพานอยู่ที่เราจะเลือก สิ่งที่เกิดขึ้นใน100 ปีที่ผ่านมา แสดงชัดว่าความขัดแย้งไม่เคยทำให้ใครชนะจริง ทุกครั้งที่เสียงปืนดัง เศรษฐกิจท้องถิ่นหยุด โรงเรียนปิด ตลาดชายแดนว่างเปล่า ทั้งไทยและกัมพูชาต่างเสียหาย ทหารเสียเลือด ชาวบ้านเสียบ้าน ไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบยั่งยืน ปัญหาคือการตีความที่ไม่ตรงกัน แผนที่ฝรั่งเศสกับสัญญาสันปันน้ำยังคงขัดแย้ง หลายครั้งถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมือง มากกว่าจะเป็นเครื่องมือสร้างความเข้าใจ เมื่อการเมืองร้อน ประเด็นชายแดนถูกหยิบขึ้นมาเพื่อปลุกอารมณ์คนในเมือง โดยที่ชีวิตคนแนวหน้ากลายเป็นผู้รับผล เราต้องถามตรงๆว่า ใครได้ผลประโยชน์จากการยื้อข้อพิพาท คำตอบมักไม่ใช่ชาวบ้าน แต่คือกลุ่มอำนาจที่ใช้กระแสชาตินิยม สร้างที่มั่นทางการเมือง ในขณะที่ครอบครัวที่ชายแดนต้องเสียรายได้ เสียลูกหลาน และเสียโอกาสการศึกษา ถ้าปล่อยให้เส้นหมึกเก่าครองอนาคตต่อไป วงจรเดิมจะวนซ้ำ แต่ถ้าเปลี่ยนมุมมอง เส้นนั้นสามารถกลายเป็นจุดเริ่มของความร่วมมือได้ มีแนวทางที่จับต้องได้ทันที เช่น พื้นที่พัฒนาร่วม การจัดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่เปิดให้ทั้งสองฝ่ายบริหารร่วมกัน นักท่องเที่ยวขึ้นจากฝั่งไทย ก็เดินเข้าสู่ตัวปราสาทได้ โดยมีบัตรผ่านเดียว รายได้แบ่งสัดส่วนตามข้อตกลง ชาวบ้านทั้งสองฝั่งมีงานรองรับ ร้านอาหาร โฮมสเตย์ และสินค้าพื้นถิ่นขายได้ โดยไม่ต้องหวั่นกลัวการปิดด่าน อีกแนวทางคือการตั้งพิพิธภัณฑ์ร่วม ที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์จากมุมมองทั้งสองประเทศ คนรุ่นใหม่จะเรียนรู้ว่า ความขัดแย้งไม่ได้เกิดจากความเกลียดชังของชาวบ้าน แต่เกิดจากการตัดสินใจทางการเมืองในอดีต เมื่อเข้าใจรากเหง้า พลังของความไม่ไว้วางใจจะค่อยๆคลายลง การสร้างสะพานไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน มีตัวอย่างแล้วในภูมิภาคนี้ พื้นที่ชายแดนหลายประเทศเคยมีข้อพิพาท แต่เมื่อเปลี่ยนเส้นเขตให้เป็นเขตเศรษฐกิจร่วม ผลลัพธ์คือการค้าขยาย การท่องเที่ยวเติบโต ความตึงเครียดลดลง หัวใจของการแก้ปัญหานี้ไม่ใช่เพียงการเจรจารัฐบาล แต่คือลมหายใจของประชาชน คนท้องถิ่นต้องมีส่วนร่วม ต้องได้ประโยชน์จริง และต้องเป็นผู้คุมกติกาในระดับพื้นที่ ถ้าคนชายแดนได้งาน มีรายได้ มีโรงเรียนมั่นคง เขาจะเป็นเกราะการปะทะได้ดีกว่ากองกำลัง คุณลองนึกภาพอีกครั้ง เส้นหมึกบนแผนที่ถูกตีกรอบไว้เป็นพื้นที่พัฒนาร่วม ป้ายเตือนระเบิดถูกแทนด้วยป้ายต้อนรับ ศูนย์อพยพเปลี่ยนเป็นตลาดนัดชายแดน เด็กสองฝั่งเล่นฟุตบอลสนามเดียวกัน เสียงเชียร์ผสมกันโดยไม่ถามว่ามาจากประเทศไหน นี่ไม่ใช่ภาพฝันลอยๆ แต่เป็นทางเลือกที่เริ่มจากการคิดใหม่ ทำใหม่ และลงมือจริงในระดับเล็กก่อน ระดับหมู่บ้าน ก่อนจะขยายสู่ระดับจังหวัดและรัฐบาล สิ่งที่คุณทำได้ทันที คือไม่ปล่อยให้อารมณ์ชาตินิยมดิบ ลากคุณไปสู่ความเกลียดชัง ฝึกตั้งสติทุกครั้งที่เห็นข่าวชายแดน ฟังข้อมูลทั้งสองฝั่ง แล้วถามว่า ใครเสีย ใครได้ และเราจะยืนข้างชาวบ้านที่เสียทุกครั้งได้อย่างไร ถ้าเลือกที่จะใช้เส้นหมึกเป็นกำแพง ความสูญเสียจะไม่หยุด แต่ถ้าเลือกทำให้มันเป็นสะพาน คนรุ่นใหม่ทั้งไทยและกัมพูชาจะได้อนาคตที่มั่นคงกว่า การส่งลูกหลานไปแนวหน้า วันนี้เรามีสองทางตรงหน้า ทางหนึ่งคือเส้นแบ่งที่ลากเลือดไม่หยุด อีกทางคือสะพานที่ต่อชีวิตและเศรษฐกิจ คุณจะเลือกทางไหน ฉันอยากให้คุณเก็บคำถามนี้ไว้ทุกครั้งที่ได้ยินคำว่าเขตแดน เพราะในที่สุด คนที่ตัดสินอนาคตเส้นหมึกบนกระดาษ ไม่ใช่เพียงรัฐบาล แต่คือเราทุกคนที่เลือกจะฟังและเลือกจะเชื่อ นี่คือบทสรุปของเส้นหมึกที่เผาชายแดนมานาน และนี่คือโอกาสที่จะเปลี่ยนมันเป็นสะพาน ถ้าเราเริ่มจากใจที่ยอมฟัง และมือที่พร้อมสร้างร่วมกัน